สบายดีสบายดีวันนี้ต้นได้ดกินคนเดียวปลาโนโปลาสิงปลาโตกินหมดสบายเลยเนาะไม่ได้ไป่งเขาดูเวอร์เลยอันดับติดตามช่องต้นอันนี้เป็นออฟฟิเชียลนะเดี๋ยวเซฟไม่ได้เซฟเมนูสุกิมมันห้ามคนเดียวห้ามคนเดียวเห็ดคนเดียวตั้งกล้องถ่ายคนเดียวนี่เป็ดหัวเรียบร้อย นีกำลังล่างพักอยู่ตอนนะี้เกี่ยวพักเกี่ยวสุดพักเกี่ยวอย่างไรคุณเดียวเลยนี่คุณเดียวก็เลยว่ะค่อยตั้งกล้องไปเนาะตั้งกล้องไปเหยีไปน้ำค่อยๆคดิบเดีกี่ยวไม่วางระเบิดทำมาคือดิบเนาะมือจะเสร็ตเซ็ตเหยาะขั้นตอนเขาห้ามเครื่องเลีว้วเดี๋ยวเ้ามาเจอกัน่ดีประเด็งเดี๋ยวรอถ้าแป๊บหนึ่งมาหลังจากเขาเกี่ยวแล้วเนาะนีเป็ดครัวเรียบร้อยเกี่ยมไม่เบิดละเครื่องต่ำ มะเขืดหม่มสิงไครกระเทียมอันนี้เกี่ยมเครื่องไว้ใส่เ,เลือดแปง้งห่างหักไว้แล้วเดี๋ยวมาขั้นตอนกนารตำเครื่องปรุงเอือนะ้อเนาะเอื้อเป็ดเอื้อเป็ดปลาใบก่อนแล้วก็สีซอยเครื่องในเ็ดเลือดแปง้งเนาะเดียเด๋ยวเดี๋ยวตำเครื่องเอือ้อพอมขั้นตอนเอื้อแล้วก็มาเจอกันอีกประเด็น ซอยเครื่องไนก่อนซอยเครื่องไนเอาไว้ใส่ขวดใส่เลือดเแตกคนเดียวต้องไม่ทายคนเดียวเลี่ยซอยเครื่องเอือ้บเห็ดคนเดียวกินคนเดียวเมาคนเดียวอีกตอนรับทีมงานส่งทองเจ้งหน้าเขามา เอาเงนีว่าทีมงานจดดองไม่อย่างเนี้ยน้นําซีเปรซลยวัดท่าคลิปเผือเจอมึงั่เนี้โอ้ <c oughs> อย่างดังไฟก็น,นายากกันแคน <c oughs> <c oughs> ่ยึงไงก่อนซอยเล็บกินเองน,นี่ อากาศดีดีถ้าปติวันที่จะนอนวันนี้นะพูดเดยกินเล็ดแปนเป็ดแซ่บมาเบิ่มนะสูตรของต้นเองมือมือเนี้ยไม่ใ็ดเองกินเองกินคนเดียวเด็ดคนเดียวเขาคือน้อยใจมูนแ,และก็น้อยใจแท้นะไม่เห็นหน้าเขาดน

คนวนเข้ากันแล้วก็น้ำเดือมนะเัาก็น้ำดืมนะคนไม่เข้ากันแล้วเปลี่ยนมผขงเลือดแต่งซีติอน่โทษขอใครหละโ่ษได้คายคนเดียวมูภาพชวนงานเนานให้คนมือใหม่เลยไม่ได น่ารัาจารยคนน้เสกับซีจีเซบบอ,บอเป็นเป็นเป็น,ปน,ปน,ปนอ,อูมามิเ <c oughs> พราะกลุ่มเล่เป็นหนึ่งองพี่น้อเ,เลือนสองหนึ่งเสต้องมาใส่น้ำสีสอง

ปอกำลัลงลุงเต่าแล้วนะตอนนี้กำลังลุงเต่าแล้วเต่าอ,อนนี้มาต้นโอ้ทีมง,งานส่งทองอ่นแ่าแม้นแท้ย<า>ูดันยูดานเขาพกเกอันนี้อันนี้มันเป็นทองแท้่แล้วก็เกี่ยวเนาะนีมีใปตรูดเขามาจะใส่อีกแล้วพุกนทีมงานส่งทองพน่้ยโอ้แม่นมานะ เอ้าโอ้เรี้กแต่งเราก็จะเปลี่ยนแล้วกันนี่โอ้เปลียนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วพี่น้องเปลนแล้วดีไปทั้งไหนหยเครื่องเลยไม่ล่ะโอ้ตออกเด้อดอเเอ้ยหดเครื่องเลยเฮอยเครื่องเลยเอามือลยเฮ้ยนะใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไป กูเดี๋ยวมาลักกินทั่วดินว่ามันจุนโป๊ยนหอมเหมือนถั่วให้พ่อพ่อเนี่ยโอ้โหขอขอมาลักกินทั่วดินฮุ้ยหน้าหุ้ยหน้าเข้าไปฮอ้ยเข้าไปหยห้ยหอม ากระทายคนเดียวมือแรกเนาะขอโทษขอภัยท้าทายประกันใดเพราะว่าขากล้องกับโบมีไม้กับยังพันมีเถอะสวยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด s ับส c คร b e เพื่อให้ให้ให้เขาได้สร,ร้างรายได้แล้วเราสวด้เห็ดงามๆเห็ดคักให้งนะชิมงา,นางน้น FC ฟีฮานเดเบิร์กมาฮวยฮวย มาจังหน่อยไปซีลน้องกัรพี่นังมมามเอแงใช่ใช่วนากันมีตงยาโควด 啊！对吧、嗯？嗯。对对对，没有

ว้าวโอ้กําลังเซ็บเป็นตเซ็บใช่ปะม,มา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 ใกล้สิแล้วละชิ้นงานส่งทองเขากําลังสิพิงสิสิซับมากินเอามามาซับเลยอื้มติดต่อสิมกัน อ oh. for oh. ๋อเป็ดกำลังแซบสองโลป่ายสามโลพอดีเป็นกระแซบเลยชิ้บุษบาบุษเจีลแล้วเาเอื้อแบบมาๆครับแซบครับ เสียาเบลเสบลังรถกำลังเซ่เลยพี่น้องมอบไรกอบตอนนึงก่อนเาไประกาศ่น้มออินค้าเต่าอะเอาทุ่นี้ก่อนพี่น้องคลิปนี้เป็นี่ขอโทษขออภัยนำริบซีทุกคนแล้วกันเนะาะถ่ายบอดีเอ่อไม่คอมเมนต์ให้เดีย ว่าอันใดดีอันใดบ่ดีนะเพราะว่าข้าพเจ้าก็เป็นคนถ่ายมือใหม้นะครับกล้องกับโบมีอันใดกับโบมีเอากล้องโทรศัพท์ถ่ายมามากินดเหมือนเด้พกพี่น้องด้ยวยสำหรับคลิปนี้เอาชมนนีน้ไปก่อนไปก่อนสบายดี